การถ่ายวิดีโอสไตล์ vlog ด้วย iPhone 12 Pro Max ปะทะ Note ยี่สิบ Ultra ห้า จี ในโหมด HDR มันจะจบหลังกล้องได้หรือไม่ ไม่ ทำไมล่ะครับ มาดูกัน คำเตือน รีวิวนี้เป็นรีวิวฉบับมโนของผมล้วนๆนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพราะเราไม่มีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์และเทคนิคใดๆมาเกี่ยวข้องทั้งสิ้น สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Lifestyle ไอ ที กับพี่อาร์ตครับ xenonart .com ครับ วันก่อนถ้าเกิดใครดูทันสัปดาห์ก่อนผมมีอัพคลิปไปนะครับ รีวิวเปรียบเทียบ iPhone 12 Pro Max และ Note ยี่สิบ Ultra ห้า จี HDR Mode จบหลังกล้องได้หรือไม่ ซึ่งผมคงสื่อสารไม่เข้าใจ ก็เลยลบคลิปมันทิ้ง มาทำคลิปใหม่ ซึ่งบอกกันเลยว่ารีวิวก่อนนั้น HDR จบหลังกล้องได้ไหม ไม่ได้ iPhone 12 จบหลังกล้องไม่ได้ใครดูรีวิวฝรั่งหน้าช่องนั้นช่องนี้รีวิวคนนั้นคนนี้ โอ้ยแม่งภาพสวย dynamic range แม่งดีสีลึก ซื้อมาใช้บ้าง สไตล์ผมนะสไตล์สายขี้เกียจสไตล์สายแบบเฮ้ยต้องการทำอะไรที่มันเร็ว เพราะว่าเวลาเรามีจำกัดนั้น เปิด HDR Mode ใน iPhone 12 Pro Max ไม่จบ เพราะว่าคุณดูบนหน้าจอ iPhone คุณเป็นแบบหนึ่งนะครับ คุณแชร์ให้เครื่องอื่น หรือกระทั่งอัพลง YouTube มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง เนื่องจากอย่างที่บอกมาเสมอในทุกๆรีวิวตั้งแต่ สิบสอง สิบสอง Pro สิบสอง Pro Max นั้น ถ้าใครที่ตามดูทุกคลิปจะรู้แล้วผมพูดบ่อยมากว่า HDR ที่เป็นเอ่อ Dolby HDR ของ iPhone นั้น สื่อแล้วก็ device ที่รองรับมีน้อยมากๆ คุณอัพขึ้น YouTube YouTube แปลงเป็น HDR สิบ plus ซึ่งเป็น format ที่ Android ใช้กันเป็นหลัก เพราะว่าทีวีเอ่ยโปรแกรมตัดต่อเอ่ยมือถือเครื่องต่างๆ อื่นๆ นั้นเขารองรับแค่ HDR สิบ พอ Dolby Vision นั้นเป็น HDR เหมือนกัน แต่มันต่างกันนิดนึงไง คือพอมันไม่รองรับมันก็จะไม่รองรับ พอผลที่ของการไม่รองรับก็คือ สีมันจะเพี้ยน สีมันจะซีด และถ้าเกิดคุณต้องการจะเอามันไปใช้งานให้มันหลากหลาย คือถ้าเกิดคบเพื่อนที่มีแต่ iPhone รุ่นใหม่นะฮะ รุ่นเก่า iPad รุ่นเก่าก็คบไม่ได้นะ ได้แต่ iPhone รุ่นใหม่หรือ สิบสอง เนี่ยที่หน้าจอรองรับ Dolby Vision เอ้ย Dolby HDR นั้น คุณก็ไม่ต้องทำอะไร แต่ถ้าเกิดคุณมีเพื่อนหรือมีญาติ หรือมีลูกมีเมียที่ใช้รุ่นอื่น คุณจะต้องแปลงไฟล์ และแปลงไฟล์มันไม่ง่ายเหมือน Android นะครับ อย่างตอนผมรีวิว Samsung จะบอกเลยว่าถ่ายไป HDR สิบ นั้นบางทีเอาลงคอมแล้วสีมันจะเพี้ยนนะครับ ถ้าเกิดใครขี้เกียจเนี่ยในโปรแกรมของ Samsung นั้น ในโปรแกรมดูรูปใส่โฟโต้นี่แหละ เปิดเปิดคลิปมาเสร็จปุ๊บ สามารถ convert มันเป็น เอ็ม พี สี่ ธรรมดาได้ทันทีจากในตัวเครื่อง แต่ iPhone นั้นทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ ตอนที่ผ่าน iMovie นั้นมันจะไม่สามารถแต่งสีแต่งอะไรได้มาก เอาเป็นว่าซับซ้อนกว่าแล้วกัน เอ่อหรือเราจะดึงลงคอมนะครับ ผมใช้เวลาเนี่ย ในการมาเกรดสีมันนู่นมันนั่นมานี่เนี่ย พอสมควรนะครับ อาจจะเป็นคลิปแรก คลิปหลังๆอาจจะ save โปรไฟล์ไว้แล้วก็มาใช้ได้ แต่ก็ต้องมานั่งปรับอยู่ดี เพราะว่าที่แสงมากที่แสงน้อยนั้น มันไม่เหมือนจบหลังกล้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือว่า Android รุ่นอื่นๆ ที่มันมี เอ ไอ มันมีระบบในการวัดส่งวัดแสงแล้วก็ปรับ Dynamic Range นะครับ แปรผันไปตามสภาพแสงที่เราถ่าย แต่พอเป็น Dolby hdr ที่ device อื่นไม่รองรับนะครับ อย่างที่เราเห็นนะครับ สีมันจะซีด สีมันจะห่วย ซึ่งมันไม่ work นะครับ จบหลังกล้องไม่ได้ออกมาแล้วมันมันไม่โอเค นะฮะ คือดูดูเองบนจอโอเค ดูเองคนเดียวเดี่ยวๆโอเค แต่พอไปเทียบกับ Note ยี่สิบ Ultra อย่างที่เห็นนะสีมัน ไม่ผ่านอย่างแรง มันจะ over exposure ที่มันจะขาวก็ขาวไป ที่มันจะมืดก็ไม่ควรจะมืดคือจะซีดๆ พอมันเกรดสีแล้วมันก็จะดีขึ้นเยอะ ถามว่าดีกว่า Note ยี่สิบ Ultra ไหม ดูกันเอาเองครับ ชอบแบบไหน แต่ถามว่าดีอย่างที่เห็นเนี่ย มันใช้เวลาเกรด อย่าง ไปดูคลิปที่ผมไปถ่ายนะฮะรีวิวเอ่อไม่ใช่รีวิวสิไปถ่าย vlog นะครับ กินเอ่อเอราวันไปกินบุฟเฟ่สไตล์ New Normal ที่เขาตักให้เราไม่ได้ตักเอง อ้อตรงจุดซูมนะครับ ผมใช้ปุ่มซูมของทั้งสองเครื่องซึ่งมีระยะซูม ไม่เท่ากันนะครับ ในการกดปุ่มครั้งแรก ผมใช้กดเอาเพราะผมไม่ถนัดนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเอาไปใช้งานจริงนั้นใช้นิ้วถ่างก็จะสามารถซูมเท่ากันได้ ฮะปีใหม่อยากอยู่บ้าน อร่อยไหม เห็นเลยว่า เฮ้ย อัน samsung เนี่ยคือสดสดจบหลังก็แล้วก็เอาคลิปมาแปะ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 ต่อกันแล้วก็ตัดส่วนที่ต้องการออก ใช้เวลาทำประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะฮะ รวมใส่เพลง ในขณะที่ iPhone นั้นใช้ประมาณชั่วโมงหนึ่ง เพราะต้องมานั่งเกรดสีไล่แต่ละสีว่าแต่ละสีนั้นมันมันสว่างมืดไม่เท่ากัน มันจะมีทั้งตอนที่มีไฟส่องลงบนอาหารเออหรือว่าตอนที่เรานั่งกินข้าวเป็นแสงธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยมันใช้เวลาค่อนข้างเยอะผลงานที่ได้ก็ประมาณนี้ คนที่เป็นสาวก iPhone คงจะบอกว่าโหยนี่แม่งสวยกว่าตั้งเยอะเนี่ยมันดูมีมิติมากกว่านู่นนั่นนี่ก็มันผ่านการเกรดสีไงครับส่วน Samsung นั้นมันจบหลังเครื่อง แต่ถ้าเกรดสีเจอเกรดสีล่ะมันก็ได้ผลงานเป็นแบบนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นผลงานที่ผมเกรดสีทั้งคู่ซึ่งเป็นการเกรดที่อ้างอิงจากไฟล์เดิมนะครับผมไม่ได้พยายามเกรดให้มันเหมือนกันนะผมเกรดในแบบของผมอะ อย่างที่ผมบอกเลยทีเดียวว่าการเกรดสีนั้นมันดึงได้เยอะมากๆก็จริงแต่ การเกรดสีนั้นอยู่ที่ฝีมือถ้าเกิดคุณมีฝีมือมากนะครับคุณก็จะสวยมาก คุณมีฝีมือน้อยเหมือนผมคุณก็จะได้สวยประมาณนี้ บางคนชอบโทนมืดบางคนชอบโทนสว่างอันนี้สุดแท้แต่ แต่บอกเลยว่า งานนี้เหนื่อยกับการเกรดเพราะว่าคลิปเอราวัณที่เห็นนั้นมันมีทั้งหมด ประมาณ เจ็ดแปด ท่อน เจ็ดแปด คลิปที่เอามารวมกันคุณต้องนั่งเกรดสีทุกคลิปเลยและบังเอิญไปกินเอราวัณที่มันมีฉากที่กินอาหารจะเป็นแสงสว่างแบบหนึ่ง ไปถ่ายไลน์บุฟเฟ่เนี่ยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งไปถ่ายเจาะที่เขาทำสปาเกตตี้เนี่ยมันก็จะเป็นอีกแสงหนึ่งซึ่ง ต้องมานั่งแก้ทีละซีนอ่ะกับกับกับโน้ตเนี่ยผมไม่ต้องแก้เลยแม่งก็คือใช้ได้แล้ว วันนี้นะครับที่ผมจะเล่าก็คือว่ามันจบหลังกล้องไม่ได้ ใครที่ดูรีวิวมาแล้วก็บอกเฮ้ยเนี่ยมันต้อง iPhone 12 เว้ยมันมี Dolby hdr สิบ บิต มันเจ๋งใช่มันเจ๋งครับแต่คุณถามตัวเองก่อนว่าคุณมีเวลาเกรดสีหรือไม่นะครับหรือถ้าเกิดอยากเป็นภรรยาผมอย่างเงี้ยเขาปิดเลยนะ hdr เพราะเขาบอกว่า <laughs> ฉันไม่ว่างทำแล้วฉันถ่าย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 ที่มีความสุขกับการถ่ายรูปถ่ายนู่นถ่ายนี่ถ่ายนั่นแล้วก็ต้องการจะใช้เลยไงไม่สามารถเอามานั่งเกรดสีได้เสียเวลา ก็จะเป็นคน type เดียวกับผมเช่นเดียวกันคือผมก็ไม่ค่อยชอบเกรดสี คลิปทั้งหมด vlog ส่วนมากผมก็ไม่ค่อยเกรดมีแต่งนิดหน่อยดึง contrast แล้วก็ปรับให้และบางทีถ่ายแล้วสว่างไปมืดไปทำแค่นั้นแต่ต้องมาย้อมทั้งหมดเหมือนของ iPhone 12 Pro Max ที่เป็น Dolby hdr นั้น เหนื่อยนะครับก็ใช้ตอนรีวิวนั่นแหละอนาคตคงจะเป็นปิด hdr นะครับใช้ตัวมันล้วนๆซึ่งถามว่าสวยไหมมันก็โอแหละสำหรับคนที่ชอบจบหลังกล้องนะครับหรือว่าคนขี้เกียจเหมือนผมนั้นเตรียมรอชมคลิปหน้าครับ iPhone 12 Pro Max ประทะ Note ยี่สิบ Ultra ห้าจี นะครับแบบปิด hdr คือทำยังไงก็ได้ให้มันจบหลังกล้องไม่ต้องแต่งสีเพิ่มส่วนใครที่ชอบดึงศักยภาพนะครับชอบ hdr แล้วชอบไปเกรดสีเพิ่มนั้นมาดูกันต่อครับกับกล้องหน้านะครับในที่แสงน้อยมากๆตรงจุดนี้นะครับเห็นได้เลยว่า iPhone 12 Pro Max นั้นทำได้ดีกว่า มากๆนะครับ ภาพสว่างกว่าน้อยน้อยกว่าได้ภาพที่ใสสะอาดมากกว่า ซึ่ง ผมเกรดสีทั้งสองตัวนะฮะ แต่พอกลับเป็นกล้องหลังด้วย Ultra Wide ที่ผมชอบใช้ในการ vlog นั้น ตรงนี้บอกเลยว่าสูสีดูดีมากๆ พูดไม่ถูกนะครับ ผมว่าอยู่ที่คนชอบมากกว่าว่าใครจะ ชอบสไตล์ไหนนะครับ แต่บอกเลยว่า สิบสอง Pro Max นั้นต้องมาแต่งสีค่อนข้างเยอะ แต่ว่าโน้ตนั้นผมปรับนิดเดียวเองแค่ ปรับ brightness กับปรับ exposure เล็กน้อย ก็จะได้ภาพอย่างที่เห็นนะครับ สวยกันคนละแบบแหละสวยทั้งคู่ detail ใครชอบแบบไหนนะครับ เอาตามนั้นเลย พอปรับกลับมาเป็นกล้องหลังเป็นเลนส์วายธรรมดาแน่นอนครับ มันจะแคบนะครับ ไม่ค่อยเหมาะกับการ vlog เท่าไหร่ ถ้าเราถือด้วยมือ ควรจะใช้ไม้เซลฟี่ แต่อย่างที่เห็นนะเห็นไหมครับพอเป็นกล้องหลักเนี่ย ทั้งสองตัวนี้ผมก็ว่าสูสีเช่นเดียวกันเลือกยากพอๆกับ Ultra Wide เลยครับ แล้วถ้าเกิดว่าเป็นสภาพที่ไม่ได้แสงรังแกกล้องแบบนี้ คือต้องบอกว่าสภาพแสงแบบนี้นั้น น้อยคนนะครับที่จะมีโอกาสหรือมีจังหวะที่จะถ่ายมัน ส่วนมากจะเป็นถ่ายในที่ร่มนะครับ หรือว่าในถ่ายในที่กลางแจ้ง หรือถ่ายในที่ที่แสงเป็นปกติ หรือว่าน้อยเป็นปกติ แล้วมันจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ มา
สำหรับกล้องหน้านะครับ ไม่ต้องในที่แสงน้อยก็ได้ครับ ในที่ที่อยู่ในบ้านที่เปิดไฟปกติ ไม่ได้เปิดไฟสตูดิโอนั้น แสงสีนะครับของกล้องหน้า Note ยี่สิบ Ultra แล้วก็ iPhone สิบสอง Pro Max ก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งอย่างแรกที่เราสังเกตได้เลยก็คือว่า ตอนนี้นั้นผมใช้ เอ่อ tripod นะครับ แล้วก็ใช้ตัวหนีบคู่ ตั้งไว้ นี่แบบนี้นะครับ กล้องหน้าอยู่ใกล้เคียงกันนะครับ เพียงแต่ว่ามุมมองของกล้องหน้านั้น Note ยี่สิบ Ultra แคบกว่านะฮะ ส่วนสีสัน ความละเอียดของภาพนะครับ ดูกันได้เลยนะครับ ถ้าเกิดเราถือเดินนะครับ อันนี้ถือยืด สุดแขนนะครับ นี่มุมมองและก็กันสั่น ที่แสงสว่างขึ้นมานิดนึงนะครับ แต่ยังคงปิดไฟนะครับ ด้านบนไม่ได้เปิดไฟนะครับ เราใช้แสงจากธรรมชาติล้วนๆ ซึ่งวันนี้ สว่างจ้ามากๆ ก็ด้วยความที่หน้าจอเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะฮะ ผมก็จะ ถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะไปสรุปให้ดูกันในสตูดิโอนะครับ ตอนที่ตัดต่อเสร็จแล้วที่วางอยู่ข้างๆกัน เนื่องจากอย่างที่บอกหลายๆคลิปนะครับว่า หน้าจอไม่เหมือนกันเนี่ยมันให้ผล ให้ความว้าวในการเห็นครั้งแรกผ่านหน้าจอเนี่ยไม่เท่ากัน ก็ จริงๆก็พยายามจะพูดไปเรื่อยๆนะไม่ให้มันดูเบื่อ โอ้โหแดด ตอนนี้ประมาณสิบโมงเช้านะครับ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วโอเค อ่ะ
ดังนั้นนะครับ คลิปนี้เป็น อี พี ที่หนึ่งนะครับ ภาค part หนึ่ง จะเป็นการทำให้ดูว่า เฮ้ย hdr เป็นอย่างนี้ เกรดแล้วเป็นอย่างนี้ เทียบกับ Note ยี่สิบ Ultra ห้าจี นะครับ ไม่เกรดกับเกรดเหนื่อย ไม่เหนื่อยเป็นอย่างไรบ้างคงเห็นแล้วครับ ว่าสภาพมัน เอ่อ คุณเป็นคนแบบไหน เป็นคนแบบที่ เฮ้ย ฉันมีเวลาเกรด ฉันทำสีได้ หรือว่า เฮ้ย ฉันชอบจบหลังกล้อง คลิปนี้คงจะตอบโจทย์แล้วก็ น่าจะเล่าได้ชัดเจนกว่าคลิปที่แล้วที่ คนที่คอมเมนต์เนี่ยเกือบครึ่งน่ะเข้าใจผิดยอดวิวประมาณ สี่พัน กว่า มีคอมเมนต์อยู่ประมาณสัก สามสิบ ประมาณ สิบสอง คอมเมนต์โดยประมาณน่ะ โหย ก็หวังว่าคลิปนี้จะอธิบายแล้วก็จะสื่อสารได้ เข้าใจสำหรับคนหมู่มากมากกว่าคลิปที่แล้วที่มีหลายๆท่านเข้าใจผิด แต่ก็ ก็ขอบคุณที่คอมเมนต์นะครับ เราจะได้เห็นว่า อ๋อ เออ เราเล่าแล้วภาพไม่ชัดเจนว่าต้องการจะเล่าอะไรนะ เราไม่ต้องการจะเล่าให้ฟังว่าใครสนใจการ เราต้องการให้เล่าให้ฟังว่า hdr นั้นมันไม่จบ ก็คลิปหน้าเจอกันใหม่ คลิปนี้จบไม่จบเลือกเอาเองนะครับ ผมพี่อาร์ตลาไปก่อน สวัสดี บาย